ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาเด็กคนนั้นคืนมาให้ฉันนะ ทำไมล่ะ เธอเป็นลูกสาวของฉันม่อยินเหอคนนี้ เขาจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวได้ยังไง <laughs> คุณนี่มันโรคจิตชะมัดเลย ฉันให้ลูกชายคุณแค่คนเดียว เหลียงเหลียงไม่ใช่ลูกสาวของคุณซะหน่อย เขารู้ได้ยังไงเนี่ย อย่าพูดเรื่องไร้สาระนะ นั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวของคุณนะ ฉันได้ตรวจสอบทุกอย่างแล้ว ฉันให้กำเนิดลูกชายและลูกสาวพร้อมกัน และเหลียงเหลียงคือเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ฮะ เออคุณรู้ไหมว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ ฉันรู้สิ แน่ใจเลยว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ ม่อยินเหออยู่ตรงนั้นนะ หืม ใช่ เหลียงเหลียงเป็นลูกสาวแท้ๆของคุณ แต่เหลียงเหลียงถูกเลี้ยงดูมาโดยฉัน นั่นไง ฉันว่าแล้วเธอให้กำเนิดลูกชายและลูกสาวจริงด้วย คุณก็มีอยู่แล้วคนหนึ่ง แล้วยังคิดจะมาขโมย ลูกสาวไปจากฉันอีกเหรอ และยังอายที่สุด ฉันเจ็บใจมาก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นเป็นลูกสาวของฉัน เธอย่างไปย่างให้ฉันกิน แต่ฉันกลับไม่ได้ย่างไปย่างตอบแทนเธอเลย แล้วใครเป็นคนทิ้งเธอไว้บนเกาะร้างนี่แหละ ฮะ ไม่ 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 ยังไงก็ไม่ใช่ฉันน่ะ อ๋อ เธอกำลังโกหกอยู่ ฮะ ไม่ ไม่ ฉันไม่ได้โกหก ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อย เออ นายท่านครับ ถ้าปล่อยไว้นางจะตายนะครับ เมื่อเธอตาย จักรวรรดิมูจะต้องวุ่นวายกับเรื่องนี้แน่นอนครับ นายท่านโปรดคิดดูอีกทีเถอะครับ เออ คุณผู้หญิง ฉันจะปล่อยเธอไปแล้วกันนะ ในครั้งนี้นะ เหลียงเหลียงถูกมั่วยินเหอเอาไปแล้ว เราจะอธิบายกับเจ้าชายเซิ่งยังไงดีคะ ฉันจะโทรหาเจ้าชายเซิ่งตอนนี้แล้วบอกเขาว่ามั่วยินเหอได้แย่งเหลียงเหลียงไปแล้ว ฮ่าสนุกจังเลย หืม เธอหมายความว่ายังไงที่มั่วยินเหอบอกว่าเหลียงเหลียงเป็นลูกสาวแท้ๆของเขาน่ะ ไม่ใช่ที่ฉันพูดก็คือ แต่ว่ามั่วยินเหอเขาสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และเขาก็ได้บีบคอฉันด้วย เขาต้องการให้ฉันตาย งี่เง่าเขากำลังทดสอบคุณอยู่นะ ไอคิวของคุณน่ะไม่ถึงหนึ่งในสิบของอาจิวด้วยซ้ำอ่ะ พี่ใหญ่เลือกคุณได้ยังไงเนี่ยโถ่เอ้ย เขารู้อะไรอีกบ้างอ่ะ เออไม่มีอะไรแล้วล่ะ เขาแค่คิดว่าน้องสาวของคุณให้ลูกชายและลูกสาวกับเขาเท่านั้นน่ะ แล้วฉันควรทำไงต่อดีอ่ะ ยังไงตอนนี้เหลียงเหลียงก็ตกอยู่ในมือของไอ้สารเลวมั่วยินเหอแล้วฉันไม่อยากกลับไปอ่ะ ใจเย็นหน่อยสินี่อยู่กับฉันนะเยโง่เออแล้วไงต่อ ที่เหลือตกให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศแล้วกัน และคุณก็เล่นบทไปจิ๋วซื้อให้ดีล่ะเออโอเค เย่เจีย การค้นหายอดนิยมข่าวด่วน การค้นหาเรียลิตี้ที่จุดที่ร้อนแรงที่สุดที่คุณสนใจ ตกตะลึงไปจิ๋วซื้อเรียบยินเหอะมีลูกชายและลูกสาวด้วยเหรอ สอง การต่อสู้เพื่อดูแลเด็กในโลกใต้น้ำได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สาม กระทรวงการต่างประเทศทวีมู ไม่ยินเหอได้มอบเย่เนียนไป แอตแลนติกปีที่รุ่งโรจน์ยอมแพ้เพราะความเท่อันนี้ไม่เข้าใจ สี่ เปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างไปจิ๋วซือและม่อหยินเหอ ห้า ผู้แต่งมังกรน้อยขอร้องให้ออกซีรีส์ใหม่ ทีเด็ดและกดไลค์เพิ่มด้วย อืม ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงสินะ ในกรณีนี้ ติง คุณเซิ่งไปจิ๋วซือน้องสาวของคุณใช่ไหมยินดีด้วยนะคุณพบน้องสาวของคุณแล้วอ่ะ เธอไม่ใช่น้องสาวของฉันหรอก เอ้าไม่ตอบแบบนี้วะ นี่คือเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการถ่ายทอดทักษะทางการพูดของ เหลียงเหลียงใช่หรือเปล่าวะ จริงจริงๆพ่อบอกว่าฉันมีน้องสาวด้วยล่ะ พี่สาวบอกว่าเธอตั้งใจมาก อยากเอาใจน้องสาวให้ขึ้นบนฟ้าเอาเงินค่าขนมไปให้หมดเลยอ่ะ อืม ไอ้ตรงนี้ผมขอตัวนะครับผมอาจจะแปลไม่ดีนะไอ้ตรงเนี้ย อืม อ้าวเย่เฉินนายจะไปไหนอ่ะ อ๋อจะไปดื่มแล้วก็ร้องเพลงน่ะกับเพื่อนๆโอเคใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยล่ะ อืม อืมไปแล้วสินะ เช้าวันรุ่งขึ้นน่ะ ตั้งแต่ไก่ยังไม่ขันเลยอะไรเนี่ย
Uh-oh.
ประเด็นร้อนไอดอลชายผู้เป็นสมบัติประจำชาติได้ใช้ประโยชน์จากการที่นักร้องตัวน้อยอย่างหยางหวันหลิง เมาจนดึกและพาเธอไปส่งยังห้อง ประเด็นร้อนอีกแล้ว หลังจากที่หยางหวันหลิงตื่นขึ้นมาจากแอลกอฮอล์ เธอก็ทนรับกับความอัปยศไม่ได้และได้ฆ่าตัวตายไปในห้องน้ำ
In the trees, holding on memories never change.